ณร้านอาหารมีชื่อเสียงในเมือง เมล่อน playground เฮ้ยลูกวันนี้พ่อพามากินอาหารอร่อยนะต้องกินให้หมดด้วยไม่งั้นพ่อไปกลับบ้านไปพ่อไม่ให้กิน พ่อไม่ให้ดูทีวีนะ โหก็ได้ กินก็ได้พ่อ เฮ้ยทำแก้วเขาแตกแล้ว ผมกินน้ำเข้าไปแล้ว แล้วก็โยนแก้วเข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ลูกกินดีๆหน่อยใส่ จานแตกใส่หน้าเลย พ่อทำแพ้ก่อน โอ้ บริการส่งตรง กลับได้ยังอ่ะพ่อ เดี๋ยวเราฟังเพลงก่อน เพลงอะไรวะลืมแล้ว อ่ะ เพลงได้จบแล้วครับฮะ อ่ะคุณคือหัวหน้าใช่ไหมครับ แล้วเราจะจัดการกับไอ้คน เราจะจัดการไอ้ขี้เมาคนนี้ยังไงครับให้ออกจากร้านเรา เฮ้ย เฮ้ย เพราะว่ามันได้พิษพ่อได้กลิ่นเลือดเนาะ พ่อลองลุกไปดูสิ ได้เดี๋ยวพ่อลุกไปดูหรอก่อน โอ้ยเอาพ่อติดเลยเนี่ย
ไปอาบน้ำ ดูผมแล้ว
ไป เดี๋ยวพ่อลุกก่อน ยาย เดี๋ยวพ่อลุกไปห้องน้ำก่อนนะ เป็นไง นี่ เดี๋ยวคนต่อไปอ่ะ เขาจะสั่งเนื้อสเต็ก เนื้อสเต็ก เอ้า ลูกเราสั่งไปนี่หว่า ซวยแล้ว ซวยแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ย หัวหน้า หัวหน้า เราเจอคน เฮ้ย เอ้า ออกไป วิชามวยปล้ำที่ข้าเคยเรียน มาจัดการมัน หมัดด้วยหมัดปรมาจารย์ยิปมัน เออ เมื่อไหร่พ่อไปนานจัง ลุกไปก่อนดีกว่า ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่าเขาร้องเพลงอะไรของเขาวะ แม่งไม่ถูกใจเลย เพลงมันไม่ถูกใจเลยอะ ต้องลุกไปด่าซะหน่อยอะ โอ้ย เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ ไม่สะใจเลย เฮ้ย ตามมา เราหนีออกกันเถอะ เอาหนีทำไมอะ พวกเนี้ยมันพวกเถื่อน เฮ้ย นั่นไง ไอเด็กนั่นหายไปละ จบ อยากให้ทำต่อ EP 2 ก็บอกมาได้
เขาปิดห้องหมดแล้วเร็วๆ เฮ้ย